สวัสดีค่ะ มาชวนดื่มโกโก้คอฟฟี่ค่ะ ฝนตกๆ นะคะ แกะกล่องใหม่ค่ะ นี่นะคะ โกโก้คอฟฟี่ เป็นกาแฟ กาแฟที่หอมอร่อยมาก และก็ได้สุขภาพดีด้วยนะคะ เป็นกาแฟที่ไม่มีครีมเทียม ไม่มีไขมันทรานส์นะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วย ดีต่อสุขภาพค่ะ ใช้น้ำมันมะพร้าวแทนครีมเทียมนะคะ แล้วก็ใช้ซูคราโรสให้ความหวานแทนน้ำตาลค่ะ แล้วก็ยังมีส่วนผสมของคอลลาเจนอยู่ด้วย คอลลาเจนจากญี่ปุ่นนะคะ เป็นเพียวคอลลาเจน แล้วก็มีสาหร่ายสีแดง สาหร่ายสีแดงมาจากประเทศไอซ์แลนด์ เป็นให้แคลเซียม เป็นแคลเซียมธรรมชาติจากสาหร่ายสีแดง แล้วก็มีสารอาหารอีก 72 ชนิดนะคะ กาแฟเป็นกาแฟอาราบิก้าเกรดพรีเมียมนะคะ มีคาเฟอีนน้อย ดื่มตอนเย็น นี่ดื่มตอนเย็นนะคะ 5 โมงกว่า 5 โมงเย็น ก็นอนหลับนะคะ เพราะว่ามีคาเฟอีนน้อย แล้วก็น้ำมันมะพร้าวที่ใช้แทนครีมเทียม ก็ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ เพราะว่ามันเป็นของธรรมชาติ ร่างกายดูดซึมได้ และก็ช่วยระบบเผาผลาญ ให้ร่างกายเผาผลาญได้ดียิ่งขึ้น แนะนำนะคะ คอกาแฟ ใครอยากลองดื่มทักมาได้นะคะ 1 กล่อง 290 บาทค่ะ มี 10 ซอง แล้วก็ผสมคอลลาเจน นี่นะคะ คอลลาเจนแบรนด์กิโล คอลลาเจนเพียว เป็นเพียวแท้ๆ เพียวคอลลาเจนเพียวแท้ๆ นะคะ จากญี่ปุ่น 1 ซอง 390 บาทค่ะ มี 100 กรัม เทใส่กระปุกนี้ กาแฟโกโก้คอฟฟี่มีส่วนผสมของคอลลาเจนอยู่แล้ว แต่ว่าจะเติมไปอีกค่ะ นี่นะคะ สุขภาพดีไม่หวงค่ะ รสชาติหอมมากๆ อร่อย ถึงไม่มีครีมเทียมก็ให้มันมีความมันจากน้ำมันมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีความหวาน ความหวานจากซูคราโรส ให้ความหวาน ใครสนใจอยากดื่มทักมาได้นะคะ กาแฟสุขภาพที่อร่อยก็มีนะคะ โกโก้คอฟฟี่ สนใจทักมาได้นะคะ โกโก้คอฟฟี่ 1 กล่อง 290 บาทนะคะ มี 10 ซอง โอเคค่ะ หอมมาก